รอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงจีรนันท์สุชีวศิลป์พบกับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ปากกาลดน้ำหนัก Saxenda ค่ะ Saxenda เป็นยาลดน้ำหนัก ซึ่งมีไลลากลูไทด์เป็นสารออกฤทธิ์ โดยตัวยาออกฤทธิ์จับกับตัวรับในสมองที่ทำหน้าที่ควบคุมความอยากอาหาร ส่งผลทำให้รู้สึกอิ่มและหิวน้อยลง มีผลทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลงและลดน้ำหนักได้ ส่วนประกอบของปากกาประกอบไปด้วย ปลอกปากกา หน้าต่างแสดงขนาดยาสำหรับฉีด ปุ่มสำหรับกดเพื่อฉีดยา วงแหวนสำหรับปรับหมุนขนาดยา ลักษณะยาเป็นปากกาสำหรับฉีดในรูปแบบที่พร้อมใช้ สามารถตั้งขนาดยาได้ และสามารถนำส่งยาได้ในขนาด 0.6 มิลลิกรัม 1.2 1.8 2.4 และ 3.0 มิลลิกรัม ปริมาณยาที่ฉีด การรักษาเริ่มต้นด้วยยาในขนาดต่ำก่อน จากนั้นจะค่อยเพิ่มขนาดยาในช่วง 5 สัปดาห์แรกของการรักษา เมื่อเริ่มใช้ยา Saxenda ครั้งแรกขนาดยาเริ่มต้นคือ 0.6 มิลลิกรัมวันละครั้ง เป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์ และเพิ่มขนาดยาครั้งละ 0.6 มิลลิกรัมในแต่ละสัปดาห์ถัดไป จนกว่าจะถึงขนาดยาที่แนะนำคือ 3.0 มิลลิกรัมวันละครั้ง ซึ่งจะต้องฉีดยาในขนาดนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นสุดช่วงการรักษา และห้ามเพิ่มขนาดยาต่อไปอีก วิธีและเวลาในการฉีดยา Saxenda สามารถฉีดยา Saxenda เวลาใดก็ได้ที่สะดวก โดยไม่จำเป็นต้องฉีดพร้อมมื้ออาหาร แต่ควรฉีดในเวลาใกล้เคียงกันในแต่ละวัน ตำแหน่งการฉีดยา Saxenda การบริหารยา Saxenda จะทำโดยการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับฉีดยาคือ บริเวณเอว หน้าท้อง ต้นขาด้านหน้า หรือต้นแขน วิธีการใช้ปากกา Saxenda ขั้นตอนที่ 1 การตรวจสอบปากกาฉีดยา ตรวจสอบชื่อยาแล้วดึงปลอกปากกาออก จากนั้นให้ตรวจสอบสารละลายที่บรรจุในปากกา ต้องมีลักษณะใสและไม่มีสี โดยสามารถเห็นได้ที่ช่องมองปริมาณยาบนด้ามปากกา หากสารละลายมีลักษณะขุ่นห้ามใช้ปากกานั้น ขั้นตอนที่ 2 การใส่หัวเข็ม ก่อนใส่หัวเข็มฉีดยาใหม่ ให้ดึงแถบกระดาษปิดหัวเข็มด้านนอกออก สวมหัวเข็มเข้ากับปากกาแล้วหมุนให้แน่น จากนั้นดึงปลอกเข็มชั้นนอกออก และเก็บไว้ก่อนเพื่อใช้สำหรับช่วยถอดหัวเข็มออกจากปากกาเมื่อต้องการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ดึงปลอกเข็มชั้นในออก แนะนำให้เปลี่ยนหัวเข็มใหม่ทุก 3-4 วันเพื่อป้องกันหัวเข็มอุดตัน ห้ามใช้เข็มที่โค้งงอหรือชำรุด ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบการไหลของสารละลายยา ก่อนใช้ปากกาด้ามใหม่ทุกครั้ง ให้ตรวจสอบการไหลของยาก่อน โดยหมุนวงแหวนตั้งขนาดยามาที่ขีดสัญลักษณ์ที่ตรวจสอบการไหล ถือปากกาให้ปลายเข็มชี้ขึ้นในแนวตั้ง จากนั้นกดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนกว่าตัวเลขแสดงขนาดยาจะกลับมาที่เลข 0 จะสังเกตเห็นหยดของยาปรากฏที่ปลายเข็ม หากไม่เห็นหยดยาสามารถทำซ้ำขั้นตอนนี้ได้ถึง 6 ครั้ง แต่หากครบแล้วยังไม่เห็นหยดยาควรเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ขั้นตอนที่ 4 การตั้งขนาดยา หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาจนได้ตัวเลขแสดงขนาดยาที่ต้องการ ซึ่งสามารถหมุนเลือกขนาดยา 0.6 1.2 1.8 2.4 และ 3.0 มิลลิกรัม หากตั้งขนาดยาผิด สามารถหมุนวงแหวนตั้งขนาดยาไปข้างหน้าหรือถอยหลังจนได้ขนาดยาที่ถูกต้องได้ ปากกาสามารถตั้งขนาดยาได้สูงสุดที่ 3.0 มิลลิกรัม หากในปากกามีปริมาณยาเหลืออยู่น้อยกว่า 3.0 มิลลิกรัม ตัวเลขแสดงขนาดยาจะหยุดก่อนถึงเลข 3.0 ขั้นตอนที่ 5 การฉีดยา ทำความสะอาดผิวหนังด้วยแอลกอฮอล์บริเวณที่จะฉีดยา แทงเข็มฉีดยาลงบนผิวหนัง โดยแทงเข็มในลักษณะตรง 90 องศา กดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนกระทั่งตัวเลขที่ช่องหน้าต่างแสดงเลข 0 ตรงกับขีดบอกขนาดยา จากนั้นให้คาเข็มไว้ที่ผิวหนัง และนับเลข 1001 1002 1003 1004 1005 1006 ช้าๆ จนครบ แล้วดึงปากกาออกจากผิวหนังได้ ถ้ามีเลือดออกบริเวณที่ฉีดยา ให้กดปิดไว้เบาๆ ห้ามถูบริเวณดังกล่าว หากพบว่าตัวเลข 0 ไม่ปรากฏที่ช่องหน้าต่างแสดงขนาดยา หลังจากที่ได้กดปุ่มฉีดยาค้างต่อเนื่องไว้แล้ว แสดงว่าหัวเข็มที่ใช้อุดตันหรือเสียหาย สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ขั้นตอนที่ 6 การถอดหัวเข็มทิ้ง หรือเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ เมื่อต้องการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ให้สอดเข็มเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอก แล้วให้หมุนปลอกเข็มชั้นนอกจนปิดสนิท จากนั้นคลายเกลียวหัวเข็ม เพื่อถอดหัวเข็มออกไปทิ้ง ซึ่งต้องทิ้งหัวเข็มฉีดยาหลังการใช้แต่ละครั้งเสมอ แล้วสวมปลอกปากกาหลังการใช้แต่ละครั้งเพื่อป้องกันแสง กรณีหากยังไม่ต้องการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ หลังจากฉีดยาเสร็จแล้วสามารถสวมปลอกฝาหัวเข็มด้านในเข้ากับเข็ม แล้วปิดปลอกปากกาเก็บได้หลังการใช้เสร็จแต่ละครั้ง หากลืมฉีดยาและนึกขึ้นได้ภายใน 12 ชั่วโมงนับจากเวลาปกติที่ต้องฉีดยา ให้ฉีดยาทันทีที่นึกได้ หากเลยเวลาที่ต้องฉีดยามานานเกิน 12 ชั่วโมงแล้ว ไม่ต้องฉีดยาครั้งที่ลืม ให้ฉีดยาครั้งต่อไปในวันถัดไปตามเวลาเดิม ห้ามเพิ่มขนาดยาเป็น 2 เท่า หรือเพิ่มขนาดยาในวันต่อมา เพื่อทดแทนยาครั้งที่ลืม การเก็บรักษา เก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส ห้ามแช่แข็ง ยามีอายุ 1 เดือนหลังจากเปิดใช้ครั้งแรก อาการข้างเคียงที่พบบ่อย อาจจะเกิดการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ท้องผูกหลังจากใช้ยาได้ แต่อาการเหล่านี้จะหายไปภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ค่ะ มีข้อสงสัยเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline 0-2596-7889 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สงสัยเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline 0-2596-7889